ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย
ฮะ
อ่า
รัฐบาลไหนก็ตามมันจะไม่ขาดอยู่สองคนน่ะ
อะ อะ
เออ
และครั้งนี้มันขาดไปเนี่ยแล้วรัฐบาลมันจะอยู่ยังไงประเทศชาติมันจะเดินหน้ายังไง
เป็นรัฐมนตรีเหรอ
จะเป็นไปได้เหรอ
เป็นรัฐมนตรีมาถาวรเลยเนี่ยแล้วคราวนี้ไม่มีรัฐมนตรีถาวรเนี่ย
เปีย
สองคนเหรอ
สองคน
ใครอ่ะ
ฮะ
สมศักดิ์
ฮะ
อ่า
สุริยะ
เอ้ย
ถ้าสี่เดือนทำดี
อ่า
อ่า
แล้วสี่วี
สี่ปีก็ไปต่อ
ไปต่อเ
ไปต่อ
อ่าแต่ถ้าสี่เดือนนี้ไม่ดี
ออ อ่า
สี่ปี
อ่าก็สี่หมาแล้ว
ท่านสมาชิกครับวันนี้เราก็เข้าสู่การประชุมสภานะครับตามลำดับที่ทางวิปได้แจ้งไว้นะครับเราก็จะลำดับของผู้อภิปรายลำดับต่อไปก็ขอเชิญท่านชุติภพนะครับได้ขึ้นอภิปรายตามลำดับครับขอเชิญครับ
ท่านประธานที่เราคบ
เคารพ
ท่านประธานที่เคารพผมชุติภพเหงากาญจนากุล คลองหลวงปทุมธานีรหัสไปรษณีย์หนึ่งสองสามศูนย์พรรคภูมิใจไทย ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมไว้วางใจนายกไม่ได้หรอกครับ
ครับ
เพราะว่านายกเนี่ยนะครับ เห็นศัตรูเป็นญาติเห็นรั้วของชาติเป็นศัตรู ผมไว้วางใจไม่ได้ ไม่
เบาๆหน่อย
ทำไม
สมัยหน้าเขาจะให้เราเป็นรัฐมนตรี
โอ้โห
เบาๆหน่อย
ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมขอถอนสักหย่อมหนึ่งได้ไหมครับ ผมขอถอนสักเล็กน้อย
ถอนตรงไหน ถอนตรงไหน
ถอนตรงที่ไว้วางใจนายกไม่ได้ครับ
อ่า
ผมเปลี่ยนเป็นนายกรัฐมนตรีท่านนี้ แม้ท่านจะมาด้วยคนละครึ่ง แต่ถ้าท่านเอาครึ่งดีมาบริหารประเทศ ท่านจะเป็นที่นับถือศรัทธา ของประชาชนผมพูดเนี่ยไม่ได้เพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศแต่ผมพูดเนี่ย เพื่อตัวผมเองล้วนๆครับท่านครับ
โอ้นั่งนะครับท่านครับ สีข้างถลอกหมดแล้วครับท่านครับ
ประธานที่เคารพครับผม
ครับครับ
เสนอให้นับองค์ประชุมฮะท่านประธานฮะ
ไม่ต้องนับครับ
ฮะ
มีกันอยู่สามองค์
เฮ้ย
นี่แค่สามคน
จะนับทำอะไรเล่า
มาชี้องค์อะไรเล่า นับว่ามีกี่คน
สามคนเอ้ยมีมีนะมีมีผู้บริหารบริษัทหนึ่งนะเขา
อ่า
อ่า
บอกว่าเอ้ยแกไปประชุมมาเนี่ยเอางบไปหนึ่งสองสามแสนเนี่ย
อ่า
อ่า
เอ่อได้เอ่อประชุมยังไงเอ่อท่านประธานครับเอ่อมีผู้มาประชุมประมาณสี่คนครับ
อ่า
อ่า
ประธานบอกว่าสี่คนมึงจะประมาณเท่าไหร่
ก็
เออ
ของเราไม่ใช่สภาผู้แทน
ไม่ใช่
เราเป็นข้างทำเนียบนี่เรา
เอาข้างทำเนียบข้างทำเนียบ
เราเป็นข้างทำเนียบ
เออ
อ่า
เพราะงั้นเราก็มารวมตัวกันครับท่านสมชายครับ
ครับ ผู้ทรงเกียรติบอกว่ามาจากปทุมธานี
ครับ
อืม
สงสัยเหลือเกินว่าวันนี้
ฮะ
อ่า
ท่านทานหญ้าหวานมาหรือยัง้
เฮ ยผมไม่ได้มาจากธัญญา
เฮ้ย
ผมมาจากคลองหลวง
เอ๊ะ
เอ
เหลือหนังเหลือ
โอ้ยสภาเราเนี่ยนะ
นี่ ฮะ
อ่า
สภาข้างทำเนียบเรานี่
ครับ
ฮะ
ตอนนี้ตกลงเป็นใครเป็นฝ่ายค้านใครเป็นฝ่ายรัฐบาล
ฮะ
มันมั่วโคเล่กันหมดฮะ
โอ้ยหลากหลาย เสือสิงห์กระทิงช้างหมดเลย
เอ อ
นี่
นี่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 
เออ
แล้วใส่เสื้ออะไรมา
เออ เสื้อเสื้อ
เสื้อช้าง
เสื้อช้าง
อ่า
โอ
เออ้
เดี๋ยวให้ความรู้พี่น้องประชาชนหน่อย
ครับ
ฮะ
ช้างในแต่ละภาคเนี่ย
อ่า
อ่า
ขนาดตัวเนี่ย
เฮ้
อ่า
ไม่เท่ากันนะ
เฮ้ยพูดไปเล่นนะ
เออมันยังไงมัน
จริงนี่
มัน
ยังไง
เอาจริงอย่าง
ยังไงอ่า
ช้างภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไรช้างภาคเหนือจาง
ช้าง เออ
เรียกช้าง
ช้าง
ช้าง
เออ
ภาคกลาง
ช้าง
โอ้ยใหญ่ใหญ่
เอ อ
ภาคอีสาน
สร้าง
อ่า
เออ
ภาคใต้
ช่าง
ว้าย
ตามร่างกายใหญ่สุด
ใหญ่สุดใหญ่สุดเออเอาเอา
เฮ้ย
เออเออ
วันนี้
วันนี้วันนี้เรามาประชุม
ฮะ ฮะ
ห้า
สภาเนี่ยเพื่อจะเลือกตั้ง
ครับ
ห้า
อืม
นายกรัฐมนตรี
ครับ
อ่า
คนใหม่
ครับ
ฮะ
นะเพราะว่าคนเก่าเนี่ยเมื่อสักครู่นี่
อ่า
ห้า
อภิปรายเลี้ยวหัวไม่ทันเลยนะ เพราะว่ามันเกิดความสับสน
เออ เกิดความสับสน
ครับ
นะ
เออ
วันนี้ตั้งไปแล้วโปรดเกล้ารัฐบาลไปที่
อ่า อ่
อ่
เรียบร้อยแล้ว
า ครับ
า
ก็เป็นรัฐบาล
อ่าแถลงในรัฐสภา
อ่า
นโยบายโดยที่ยังไม่แถลงอะไรเลยเนี่ย
อ่า
เออ
นโยบายแรกก็คนละครึ่ง
อ่
เออเพราะ
เป็น
า
ฉะนั้น
ความหวังของชาติ
อ่า
เพราะฉะนั้นเรียกได้ไหมว่าเป็นรัฐบาลคนละครึ่ง
อ่
ก็ได้นะฮะเพราะมันแต่
อ่า
า
ละเรื่องแต่ละเรื่องมันก็ดูก้ำกึ่งครึ่งครึ่งกลาง
อ่
อ่า
กลาง
า
อ่
อ่า
รัฐบาลคนละครึ่งนะ
า ครับอือ
อ่ามีอะไรบ้างล่ะคนละครึ่งเนี่ย
อ่า
อ่า
คนละครึ่งก็มีครม.คนละครึ่ง
ครมคนละครึ่ง
ครมคนละครึ่ง ยังไง
นโยบายคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
อ่านโยบายนี่ชัด
แจกเงินคนละครึ่ง
อ่า
แจกเงินคนละครึ่ง
อ่า
อ่า
อ่าแล้วก็มี
เออ อ่า
มีเวลา
คนละครึ่ง
คนละครึ่งอ่
คนละครึ่งอ่าอยู่
โอ
า
แค่สี่เดือน
้
เออ
อ่า
สภาเนี่ยเออแปลกมากนะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
รัฐบาลนี้อาจารย์พัฒน์
ฮะ
ครับ
ฮะ
เพราะว่าไม่มีที่ไหนในโลกนะ
อ่า ฮะ
ยังไง
ที่ฝ่ายค้านจะมายกมือ
ฮะ
อ่า
อ่า
ฮะ
ครับ
ให้คนนี้เป็นรัฐบาล
คืองี้คืองี้
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยไอ้
เออ
เออ
รัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยเ
อ่า
เออ
ขาใช้วิธีอย่างนี้
ครับ
อ่า
ซื้อตัว
อ่า
เออ
งูเห่า
อ่า
งูเห่า
หรือ
อ่า
พยายามกีดกันไม่ให้มาประชุม
อ่า
อืม
เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นเสียงข้างมากในนั้น
อ่า
เออ
เอาเสียงที่มีเท่าที่เหลืออยู่ในสภา
อ่า
ครับ
เลือกตั้งแล้วก็ชนะไปเลย
ครับ
อ่า
นี่คือครม.เสียงข้างน้อยในอดีต
เสียงข้างน้อยในอดีต
ก็มีนะสมัยท่านคึกฤทธิ์บ้าง
นี่ ถ้าเครื่องนี้สิบแปด
อ่า
อะไรบ้างเนี่ยอ่าเนี่ย
เสียงเองตอนนั้นก็ได้เป็นนายก
สิบแปดเสียง
อ่า
เออ
อุ้ยอาจารย์อาจารย์พัฒน์ตอนที่ว่า
เออ
อ่า
เวลาเขาจะลงมติกันเนี่ย
ครับ
เออ
เอาชนะกันเนี่ย
อ่า
อ่ะ
บางทีเนี่ยเพื่อให้ชนะเนี่ย
เออ
ครับ
ฮะ
ล็อกอีกฝ่ายหนึ่งไว้ในรถตู้
อ่า ใช่
บางทีพาไปที่โรงแรม
ไม่ให้เป็นไม่เป็นตัว เออ
บางทีเนี่ยมี
ล็อก
เออ
การนัดประชุมกันก่อน
ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Royal Princess หลานหลวง
อ่า
<laughs> เพราะมันใกล้สภาเมื่อ
ใกล้ๆ
ไกล
เออใกล้ๆ
ก่อนนะฮะ
สภา
ใกล้ๆตรงนั้น
พอเข้าเป็น Royal Princess หลานหลวง
เออ
อ่า
เสร็จก็เลี้ยงคงเลี้ยงข้าว
เออ เออ
อ่า
แล้วก็ปิดโรงแรม
เออ
อ่า
ไม่ให้ออก
ไม่ออก
มาโหวตไม่ทัน
นั่นแหละ
เดี๋ยว
เออ
อ่าบล็อกโหวต
บล็อกโหวตไปเลยว่างั้นเนี่ยนะเออนี่
อ่า
งั้น
นะแต่ยุคนี้ไม่ใช่
ก็ อ่า
ไม่ใช่ยุคนี้มันประหลาดเนี่ย
อ่า
อ่า
อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ย
ประหลาด อ่า
อ่า
เราก็มีสส
อ่า
มันมันประหลาดตั้งแต่เลือกตั้งมาแล้ว
ครับ เออ
คือพรรคที่ได้คะแนนสูงสุด
ฮะ
อ่า
นะที่เขาโหวตกันเนี่ยบอกว่า
ไม่ได้เป็น
อ่า
เลือกพิธา
อืม อ่า
อ่า
เป็นนายก
อ่า
อ่า
ตอนนี้เลือกพิธา
อ่า
อ่า
ได้นายกมาสามคนแล้ว
เอ้ย ได้นายกมาสามคนเนี่ย
เออ
อ่า
หนึ่งนายกเศรษฐา
เออ
อ่า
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 สองนายกอุ๊งอิ๊ง
สองนายก อ่า
อุ๊งอิ๊ง
แล้วก็นี่มาสามนายก
อ่าสามนี่แหละ
อ่
อนุทิน
อนุทินนี่แหละ
า
แล้วเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
เออ ครับ
ที่พรรคคะแนนเสียงอันดับหนึ่ง
อ่า
อ่า
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
อ่า อ่า
อ่า
วันโหวต
อ่า
ยกมือโหวตให้กันทั้งพรรคเสียงท่วมท้น
อ่า
ใช่
เสร็จพอโหวตเสร็จปั๊บ
มาแถลงนโยบายสภา
ตัวเองถอยกลับมาเป็นฝ่ายค้าน
ใช่ก็ก็พอมาแถลงก็ดูเหมือนเป็นฝ่ายค้านเลยเพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่ารัฐบาลคนละครึ่งไง
อ่าเป็นฝ่ายค้าน คนละครึ่ง
อ่า
ครึ่งหนึ่งชูมือให้
อ่า
อีกครึ่งหนึ่งกับคนเดียวกันนี่แห
อ่า
อ่า
ละมาอภิปรายว่างั้นเถอะ
ทีนี้มันไม่ใช่แค่
เอ
ใช่
รัฐบาลเนี่ย
อ
มันว่าด้วยเรื่องครม.ก่อนเลย
ใช่ครม
อ่า
เมื่อสักครู่นี้เราบอกครม.คนละครึ่ง
อ่า
คนละครึ่ง
ครึ่งยังไงครึ่งยังไง
คนละครึ่งเนี่ยครมคนละครึ่งเนี่ยคือถ้าดีเนี่ยจริง
อืมอ่า ครับ อ่า
คนเขาจะเย่นะ
เออ
อ่า
ได้คนดีเนี่ยเย
เย
เออเย้
นี่เปิดชื่อมา
่
อ่ะ
บวรศักดิ์อุวโนเย้
เอ
เย้
เออ
สุภจี
เออ
เย
เย้
รัฐมนตรีพาณิชย์เออ
้ เออ
รัฐมนตรีกลาโหมณัฐณัฐพล
เออ
เย
เออเย้
เย้
้
เออ
แต่พอ
อืม
รายชื่อเต็มลงมา
เออ
เออ
มาถึงครึ่ง
ครึ่งหลัง
อ่า
ยี่
เยแล้วก็ยี
เออ
ก็คือเขาเรียกว่ารัฐบาลคนละครึ่ง
คอรมอเต้าหู้ยี่
อ่า เย
เออ
คอรมอเต้าหู้ยี่โอ้นี่
รอมต เจ้าหูยี
เออ
ของแท้เลยแหละ
โอ้อ่าเยแล้วก็มายี
เพราะว่า พอ
อ่า
อ่า
ประกาศชื่อออกมาครบ
อ่า
ครับ
โปรดเกล้าลงมารับตำแหน่งเรียบร้อย
อ่า
อ่า
ชัดเจนเลย
ครับ
ครับ
ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของโควต้า
อ่า
อ่า
บ้านใหญ่โ
อ่า
บ้านใหญ่
ควต้าพรรคใช่ไหม
อ่า
อ่า
บางกระทรวงรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีช่วยนี่นามสกุลเกือบจะเดียวกันเลยนะ
เอ
อ่า
อ
เหมือนกับธุรกิจครอบครัวไงก็ไม่รู้
ก็ คือคือคือพ่อไม่เป็นก็ให้ลูกเป็น
เออ
อ่า
เออพี่ไม่เป็นก็ให้น้องเป็นอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อืมแล้วก็บางกระทรวงก็
เออ อืม ฮะ
เอ๊เป็นเป็นแล้วเป็นอีก
อ่า
อ่า
ศึกษาแล้วศึกษาอีกยังไม่จบสักทีเนี่ย
อ่า
อ่า
ใช่ไหมอย่างรัฐมนตรีศึกษาอย่างเงี้ย
อ่า โอ้รัฐมนตรี
อ่า
อ่า
ศึกษานี่แหมต้องต้องเอา
ลงมาจากรัฐบาลที่แล้ว
ใช่ใช่
อ่า
ลงมาปุ๊บก็ขึ้นมารัฐบาลนี้เลย
ปัญหาคือ
อ่า
ฮะ
รัฐบาลที่แล้วก็อยู่กับนายกคนนู้น
อ่า คนนู้น
อ่า
พอรัฐบาลนี้มาปั๊บ
อ่าอยู่ใน
อ่า
ก็มาอยู่นายกคนนี้
คนนี้ อ่าแต่
อ่า
อ่า
ตำแหน่งเดิมเลย
น่ะ
อ่า
มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งอะไร
ครับ
อ่าข้อดีคือ
รู้ป่ะฮะ ไม่ต้องไปบวงสรวงใหม่
เออ
<laughs> ไม่ต้องไปทำพิธีเข้าเออ
ศาลพระภูมิ ไหว้ตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ไม่ต้อง
อ่า
เออ
แล้วแล้วแล้วเวลาไปตรวจงาน
เออ ฮะ
จะเปลี่ยนชุดไหมรอบนี้
เออ
เฮ้ยมันก็ต้องใส่
เออ
เอ
กางเกงยีนเหมือนเดิมแหละ
้ย
แต่ซอฟต์พาวเวอร์มันไม่อยู่แล้วนะ
เออ งบซอฟต์พาวเวอร์ห้าพันล้านใช่ไหม
เฮ้ยก็คิดว่ารัฐบาลคนละครึ่ง
อ่าอันนั้น
เออ
เออ
เรียบร้อยไปแล้ว
อ่า
เออ
นะก็
อืม
อนุมัติไปแล้วแต่
อ่า
อ่า
ไม่มีคนทำแล้วก็หาคนทำใหม่
ครับ
ก็ก็นี่แหละขอขอวกมาตอน
อ่า อ่า
อ่าครับครับ
โหวตนายกรัฐมนตรี
ครับ
อ่า
นิดหนึ่ง
อ่า
คนก็ไปด่าพรรคฝ่ายค้าน
อ่า
อ่า
เออ
เฮ้ยแบบนี้คุณทำแบบนี้
เออ ฮะ
อ่า
คุณพายเรือให้หนูนั่ง
ไม่ใช่โจรนั่งนะพายเรือให้หนูนั่ง
เอ๊ะ
พายเรือให้หนูนั่ง
เออ
แล้วบางคนก็บอกว่า
เออ
มันหนูผีหรือเปล่า
เออ
เอ
เอ้ยก็คอยดูกัน
เออไปว่าเขา เอาคอยดูคอย
อ่าอ่า
อ่า
ดูอย่าเพิ่งติเรือทั้งกลนว่ากันอย่างนั้นนะ
อ่า
เหมือนตะกี้เราบอกครม.คนละครึ่งนะ
นะ เออ
อ่า
เออคลมคลึง
ครึ่งหนึ่งเป็นพวกครึ่งครึ่งเก่า
อ่า
เออ
หรือเรียกว่าบ้านใหญ่
อ่า
คือคืออาจารย์พัฒน์อย่างอย่างท่านสุภจีเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ อ่าอ่า
อ่า
มาดูแลกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
อ่า ครับ
อ่า
ท่านสุภจีเป็นคนเก่งมากนะ
อ่า
อ่า
อ่าเคยเป็น ซี อี โอ ของ B I ไอ
อ่า
บี เอ็ม
ครับ
อ่า
ไอ บีเอ็ม
ไอบีเอ็ม
ครับผม
เป็นซีอี โอ ที่อายุน้อยสุด
บริษัทเทคอ่า
อ่า
ล่าสุดนี้ก็มา
ล่าสุดมีเครือดุสิตธานี
อืม
ดุสิตธานี
ครับ
อันนี้ต้องยกย่องนะ
เออ
อืม
เพราะเป็นคนที่นำพาเครือดุสิตธานี
อืม
ครับ
ฝ่าวิกฤต
ใช่
อ่า
ในยุคโควิดในยุค
โอ้โห
อ่า
ที่มีปัญหาการท่อง
ตอนนี้นะ
อ่า
เที่ยว
อ่า
จนกระทั่งขณะนี้มาเกิดอะไรนะดุสิตธานีพาร์คอะไรที่ใหญ่
อ่า ขึ้นมาใหม่
อ่าใช่
โตเลยตอนนี้นะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
นี่
นะฮะนี่
ก็เป็น
เนี่ย
วิสัยทัศน์
คนผ่าวิกฤต
คือถ้าได้คนแบบนี้นะ
อ่า
อืม
เนี่ยสุดยอด
ครับ
อ่า
นะครับได้รัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งเป็นเคยเป็นลูก
อืม อ่า
อ่
หม้อ
อ่
า
ท่านศรีหศักดิ์
า อ่
ครับศรีศัก
ใช่ไหม
า
เคยเป็นลูกหม้อ
ดิ์พวงเกตแก้ว
อืม
อ่า
ของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ครับ
แบบเนี้ย
อ่า
อืม
คือลูกหม้อเนี่ยนะ
อ่า
เนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหมฮะ
อ่า
ปลากัด
นึกถึง
เออ
นึกว่านึกถึงข้าวเกรียบปากหม้อ
เอาไง
เออมีความรู้ความสามารถ
ดียังไง
อ๋อดีดิ
เออ
เออก็รู้เส้นสนกลใน
เออ
ครับ
ใช่
รู้ขนบประเพณี
อ่า
ยิ่งการการต่างประเทศนี่นะ
อ่า
อ่า
ถ้าอยู่มาแป๊บๆเนี่ยเหมือน
อืม
อ่า
เขาเขานินทากันเนี่ยเดี๋ยวนี้ว่า
อ่า
อ่า
ทูตแต่ละประเทศเนี่ยมันแทบจะเวียนกันเป็นลักษณะเหมือนกับกินเมืองอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
อ่า
ไปอยู่แป๊บๆปีสองปีเปลี่ยน
อ่า
อ่า
สายสัมพันธ์ก็ดี
อ่
อ่า
นะเรื่องของความรู้ลึกในแต่ละประเทศนั้นๆ
า ครับ
ก็ไม่เพียง
อ่า
มันจะน้อย
พอ
อ่า
นะ
มันน้อยอันนี้เอา
อ่า
อืม
ลูกหม้อมาดิเขาอยู่ในกระทรวงต่างประเทศยาวนาน
อ่า
เขารู้หมดเลย
ครับ
เอาไว้รบกับเขมรโดยเฉ
เออ
โอ้โ
พาะเลยล่ะ
โอ้
ห
เนี่ย
ยก็ต้องดู
อันนี้ได้เลยอัน
อ่า
อ่า
นี้ได้เลยเขมรนี่มันกลยุทธ์มันแพรวพราวอยู่แล้ว
อันนี้ อ่า เออ
อ่าใช่ใช่
เออต้องต้องมีต้องดีเก่ง
นี่
อ่า
ต้องมีมันที่เก่งๆอ่า
ๆนะ แล้วก็
อ่าแล้วรัฐมนตรีเกษตรผมไม่เก่ง
อืม
โอ้
อืม
ยเก่งสิครับ
เออความหวังของชาติ
อ่า
ความหวังของ
อ่า
ประเทศไทยเราเป็นประเทศกสิกรรมดู
ชาติ
ใช่
อ่า
นักเกษตรกรเนี่ยอยู่ถึง
อ่า
อืม
สิบเก้าล้านคน
อ่า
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 จะแค่ เขาเรียกว่าอะไรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างเดียวไม่ได้
อ่า
อ่า
มันต้องให้คุณภาพของผลผลิต
อ่า
เปอร์เซ็นต์แป้งมันสำปะหลังต้องสูง
เออ
มันคือแป้ง
แป้ง
เว้ย
มันคือแป้งมันคือ
แป้ง แป้ง
อ่า
เปอร์เซ็นต์แป้งมันสูงมันจะได้ราคาดี
อ่า
แป้งมัน
เออ
ไม่ใช่มันคือแป้งแป้งมัน
อ่า สมัยพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ย
เออ
มันคือโปเตโต้เฮ้ย
เห็นไหมมันต้องมีวิสัยทัศน์
อันนั้น อันนั้นมันมันฝรั่ง
อ่า
เออ
เออแต่ได้รัฐมนตรีเกษตรมา
เออ
เออ
แบบนี้นะ
อ่า
ฮะ
คือหนึ่ง
ฮะ
ท่านก็เชี่ยวชาญเรื่องแป้งมันอยู่แล้ว
อ่าใช่มีเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
นะ
แป้งสูงดิ
ครับ
ท่านเชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ ฮะ
แป้งหรือมันเนี่ยที่เราจะนำเข้าจากเขมรเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ครับ
ต้องไม่นำเข้าเลย
ไม่ต้องนำเข้าเอาแป้งจากในประเทศไทยนี่แหละ
อ่า อัพราคาขึ้นมา
ใช่
อ่า
ทำยังไงให้หัวใหญ่ๆ
เออ
ปุ๋ยอะใส่เข้าไปดิ
ใช่
อ่า
นี่เรียนมาทางด้านการเกษตร
เออหัวใหญ่งามทนฝนผลดก
เออ
อ่
เอ
เออ
อ่าเพราะ
นี่เออ
นี่เห็น
ฉะนั้นเนี่ย
เออเกษตร
ไหมนี่
เออเออเนี่ย
เกษตร
ต้อง
กระทรวง
เออ
เอาผู้เชี่ยวชาญ
เกษตร
เอ
จริงๆ
อ่า
อ
นะนะรัฐมนตรีวัฒนธรรม
อืม ฮะ
อ่า
อันนี้ต้องชมนะท่าน
ฮะ
อ่า
ซาบีนาเนี่ยนะ
อ่าสมณะ
ท่านซาบญา
นี่ตั้งคราวที่แล้วที่ท่านเป็นรัฐมนตรีอะไรนะ
ไทยเทศ แต่อุทัย
อ่า
ครับ
อ่าช่วยมหาไทย
ช่วยมหาไทยเนี่ย
ช่วยมาไทยเออมา
เออ
ท่านแต่งตัวแต่งเนื้อ
แทนท่านพ่อ
อ่า
ดีดูแล้วลักษณะดีมีมารยาท
อ่า อ่า
อุ้ย
ออร่าเนี่ยผ่องกว่านายกอีกนะตอนนั้นอ่ะ
ไปไป ไปพูดอย่างนั้นนายก
ใช่
เออ
ก็เสียดินายกสู้ไม่ได้
เออ
ก็เสียแล้ว
เออ
เอ้ย
เสียไปเลย
เสียตำแหน่งไปแล้ว
แต่ตอนนี้เนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยเออ
วัฒนธรรมอันนี้ก็น่าจะชื่นชม
เอาก็น่าดู
แล้วก็น่าจะฝาก
อ่า
ก็ต้องดู
ความหวังไว้ได้
ก็น่าดู
อ่า
บางบางคนไปบอกอู้ท่านเป็นมุสลิมไม่เป็นไร
เออ อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พุทธมุสลิมเราพี่น้องกันอยู่แล้ว
อ่า
ไม่มีปัญหาเรื่อง
อ่า
อ่า
นั้นนะเพราะว่า
บางบางบางเออ
หลายสมัยแม้ประธานสภาเรายังมุสลิมไม่เกี่ยวอะไร
อ่า เออ
เออก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยนะ
ทั้งนั้นอ่ะนะ
ท่านอาจารย์วันนอร์
เนี่ย
เออบางคนเนี่ยนะ
อ่า
ครับ
ฮะ
เออ
บอกว่าเออรัฐมนตรีบางรัฐมนตรีมันสำคัญอย่างไงเอ
อ่า
อืม่
ออย่างเอ่อที่ว่าท่านมาจากเอ่อท่านของอ่างทองนี่นะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย
อ่
อ๋อ
เออผมก็ว่าสำคัญสิ
า ท่านพระราดอน
ผม เออท่านพระ
เออ
อ่าอ่า
ดอนอ่าพระดอนปริศนาคุณเป็น
อ่า
อ่า
ประจำสำนักนายกมือแต่ตอนนี้เนี่ยนะบรรดาหมอผมหมอพี่เยอะมากเลย
ครับ
อ่า
ควรจะต้องมีอีกรัฐมนตรีนะฮะ
อ่า
คือ
รัฐมนตรีประจำสำนักใบหวยครับ
อ่ะ
คอยปราบไอ้พวกหมอผีไง
อันนั้นไม่เป็นไร
ตอนนี้กำลังมา
ครับ
ถ้ายังขาดอยู่นะครับ
อ่า
ฮะ
ผมยินดีรับตำแหน่งนั้น
อ่า อ่าตำแหน่งอะไรครับ
รัฐมนตรีประจำ
รัฐมนตรีควบคุมผู้วิเศษทั้งหลายเนี่ย
รัฐมนตรีมูเตลูเห
ประจำสำนัก
มูเตลู
รอ
อ่าอ่าอ่านี้นะ
เออ อ่าอ่า
อ่ะ นี่คือคอรมอคนละครึ่ง
เออเนี่ย คอรมอคนละครึ่ง
ครม. คนละครึ่ง
ก็เรียกว่า
อ่า
ในความคิดของประชาชนเนี่ยก็
ฮะ
อ่า
ยี้ครึ่งหนึ่ง
อ่า
หืม
ไอ้คอรมอชุดนี้มันเป็นคอรมอคนละครึ่งของจริง
ยังไง อ่
อ่า
เพราะครึ่งหนึ่งมันก็เป็นคนนอก
า อ่า
อ่า
อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นโควต้าพรรค
ครับ
อ่า
ซึ่งคนมันก็จะแบบว่ากำกำกึ่งกึ่งนะพวก
กำกึ่งกำกึ่ง
อ่า
โควต้าพรรคเนี่ยเพราะว่ามัน
อ่าอ่า
อ่า
ก็เป็นคนหน้าเก่าหน้าเดิมมั่งแล้วก็มาจากการที่บ้านใหญ่มาจากการ
อ่า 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 อ่า
อ่า
เล่นเส้นเล่นสายกันมาหรือเป็นลูกเป็นเต้ายุบอันนี้คนก็คิดไป
อ่า
ใช่
อ่าแล้วแต่คิด
นะอีกฝั่งหนึ่งก็แหมมืออาชีพ
อืมเออ
ครับ
แต่ทีนี้มืออาชีพก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะเ
อืม อ่า
อ่า
พราะว่าไม่รู้ว่าถึงเวลาบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ย
อ่า มันจะไปได้หรือเปล่า
อ่า
จะไปได้หรือเปล่าที่สำคัญผมเป็นห่วงที่สุดเลย
เออ
ห่วงอะไร
อาจารย์
ยังไงยังไง
อ่ะ
ห่วงที่สุดท่านสมาชิกทุกท่านครับ
ห่วงอะไร คือ
อ่า
คือตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย
ฮะ
อ่า
รัฐบาลไหนก็ตามมันจะไม่ขาดอยู่สองคนนะ
อ่า อ่ะ
เออ
และครั้งนี้มันขาดไปเนี่ยแล้วรัฐบาลมันจะอยู่ยังไงประเทศชาติมันจะเดินหน้ายังไง
เป็นรัฐมนตรีเหรอ
จะเป็นไปได้เหรอ
เป็นรัฐมนตรีมาถาวรเลยเนี่ยแล้วคราวนี้ไม่มีรัฐมนตรีถาวรเนี่ย
เปีย
สองคนเหรอ
สองคน
ใครอ่ะ
ฮะ
สมศักดิ์
ฮะ
อ่า
สุริยะ
เอ้ย
เป็น
เป็นมาทุกนายกเลยมากันเลย
เป็นคอรเป็นรัฐมนตรีที่ครอบครัวต้องตีกัน
อ่า
เออ
เพราะพ่อบอกว่า
อ่า
ลูกบอกว่ารัฐมนตรีสุริยะกับรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยสมัยหนูเรียนมัธยม
อ่า อ่า อ่า
อ่า
พ่อบอกเมาตั้งแต่สมัยกูเรียนมัธยม
เออ แต่ท่านก็อยู่นะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ปรากฏว่าเปลี่ยนเลย
อยู่ โอ้รอบนี้
เป็นตั้งแต่อาจารย์คึงฤทธิ์ปราโมท
เออ อ่ะ
กิจสังคม
เออ
เออเออ
นะ
เราพรรคกิจ
ตรงนี้
เพราะเพราะเพราะ
สังคมเนี่ย
เออ
ฉะนั้นเนี่ยพยากรณ์ได้เลยนะครับ
ฮะ
อ่า
รัฐบาลนี้
อ่า
อ่า
ถ้าไม่มีสองรัฐมนตรีท่านนี้
อ่า
อ่า
นับถอยหลังได้เลยครับ
เอ อ
มันถอยหลังอยู่แล้ว
เต็มที่ไม่เกินสี่เดือน
ไม่เกินสี่เดือน ยุบสภา
ยืนมาได้แล้วเออนี่
เออ ทีนี้
มันอยู่ในเอ็ม
อันนี้คือครม.คนละครึ่ง
โอ เอแล้ว อ่า
อ่า
มันมีนโยบายคนละครึ่งเมื่อกี้อาจารย์สมชายพูด
เออ
มีดิ
ไว้
อ่ามียังไง
อ่า
มีดิ
นโยบายคนละครึ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อ่าครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งลุงตู่ครึ่งหนึ่งอนุทินครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย มันมาเลย
คนละครึ่ง
ฮะ
โครงการ
จะเอามาแล้ว
เออ
ชำระเงินคนละครึ่งนี่ซื้อ
เออ
เออ
ของซื้อข้าว
กระตุ้น แบบ
กระตุ้น
เพราะ
นี้กระตุ้น
เศรษฐกิจ
ว่า
เศรษฐกิจ
อืม
ในช่วงยุคโควิดเนี่ยลุง
อ่า
อ่า
ตู่ออกนโยบายคนละครึ่งตอนแรก
ใช่
อ่า
คนด่ากันขมเลยจะแจกก็แจก
ก็แจกก็แจก
อ่า
ทำไมต้องมาคนละครึ่ง
เออ
อ่า
พอตอนหลังเออว่าเข้าท่าดี
เออ
แล้วก็ใช้เป็น
ใช่ไหม ซื้อข้าวได้วันละร้อยห้าสิบบาท
เออ อ่า
อ่า
อ่าเราก็ออกร้อยห้าสิบ
เราควักเองอีก อ่า
อ่า
เขาก็ออกร้อยห้าสิบ
อ่า
เออ
มันก็เป็นเงินกระเป๋ารัฐบาลครึ่งหนึ่งกระเป๋า
อ่าใช่มันมันรู้สึกดี
เรา
ประชาชน
ต่อใจ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอ๋อมันล้วงเงิน
เออ
เงินเงิน
ในกระเป๋ามา
อ่า
เงินก็หมุนในในระบบ
หมุนเวียน ใช่ครับ
ตอนนี้เขาจะเพิ่มให้เป็น
หกสิบสี่สิบอ่
อ่าเป็
อ่า
า
น
ให้เป็นสองร้อย
สองร้อย
สองร้อย
ให้เป็นสอง
อ่า
แล้วก็หกสิบ
ร้อย
เออครับ
สี่สิบอันนี้ก็ยังยังไม่รู้นะ
เออ
ยังยัง
อ่า
ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก็คือเหมือนว่าอันไหนดีแล้วก็ไม่ต้องไปทิ้งเขา
ฮะ ครับ
อ่า
ไปต่อก็อย่าไปอายอะไร
อ่า จริงๆ
อ่า
เลยเออ
เนี่ย คนไทยเราเนี่ยรัฐบาลที่ผ่านๆมาเนี่ยชอบอย่างนี้ชอบ
เออฮะ ฮะ ฮะ
อ่า
มาล้ม
ฮะ
ชอบมาเดี๋ยวก็หาว่าเอานโยบายของคนอื่นมาทำ
อ่า ไม่เอาว่างั้น
อ่า
อันไหนดีทำไปเลยอย่างเรื่องนี้เรื่องนี้ผม
ถูก
อืม
ฝากเลยนะรัฐบาล
ถูก
ฝากเลยฝากเลย
ท่านอนุทินนะท่าน
อ่า
ฮะฮะเออ
อนุทินฟังนะ โครงการหวยเกษียณนี่อย่าเลิกนะ
เออ
อ่า
ถ้าเลิกนี่เดี๋ยวผู้สูงอายุเอาไปตีท่านเลยนะ
เลิกเลิกไปเรื่อยเลยนะ
หวยหวยเกษียณเลิกไม่ได้เพราะ
อ่า
อ่า
เป็นโครงการที่ดีมาก
ดีมากเพราะว่า
ใช่
เงินทุกบาทที่ซื้อไปเนี่ย
ทุกคนเนี่ย
เออยังเก็บไว้
เป็นเงินออม
มีสิทธิ์ซื้อ
เออ
ซื้อหวย
เออเนี่ยดี
อ่า
เกษียณ
อันนี้ดีอันนี้ดี
อ่า
เดือนละ สามพัน บาท
เออ
เออ
นะแล้วก็สามพัน
ห้ามเกิน
บาทเนี่ย
อ่า
ไม่หายไปไหน
อ่า
เออ
เอาไปเก็บไว้
อ่า
คืนกลับตอนอายุหกสิบปีขึ้นไป
ต่ออายุหกสิบเออ
อ่า
คิดดูนะคนหนึ่งเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยนะ
ฮะ
อ่า
สามพัน บาทสิบสอง สาม สามสิบหก สามหมื่นหกใช่ไหม
ปีละสามหมื่นหกเลยนะ
อ่า
ปีละ สามหมื่นหก สิบปี สามแสนหก
สามแสนหกโอ้
อ่า
นี่เห็นไหมถ้าเราเริ่มซื้อหวยกันตั้งแต่อายุยี่สิบ
อันนี้ เออ โอ้โห
อ่า
ต้องเท่าไหร่อะนะ
เงินเก็บหลายล้านนะ
ใช
เอ
อ่าเห็นไหม
่ ใช่ใช่
อเพราะฉะนั้นอันไหนดี
อ่า
ก็เอาไปต่อเถอะ
อ่า อ่
อ่า
เอออย่าไปเป็นเหนียมอายอยู่เลย
า แต่แต่
อ่า
เออ
โครงการคนละครึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากให้รัฐบาลปราบปรามเหมือนกัน
ยังไง
ครับ
อ่า
คือโครงการวัดครึ่งหนึ่งกรรมการ
กรรมการ
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้ครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ตอน
อัน
เออ
นี้กำลัง
นี้ปราบปราบไปหลายคนแล้ว
กำลังเป็นปัญหาเลย
เออ อ่า
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นโยบาย
เออ เออ
คนละครึ่งเนี่ยเป็น
เออ
อ่า
ดีอยู่แล้วไอ้วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเขาเรียกว่า
เออ เออ
อ่า
เออ
ครึ่งผีครึ่งคน
ครึ่งผีครึ่งคนเนี่ย
คนเออ
เปรตแน่นอน
เพจเนี่ยอันนึงดี
อ่า
ตายไปแน่นอน
อีกอันนึงสุกอะไรเงี้ย
อ่า
อีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากไว้
ไม่ได้ อืม
ฝากอะไร
ครับ
กับรัฐบาลชุดนี้
อ่า
ฮะ
เปลี่ยนรัฐมนตรีคมนาคมใ
เอ้
หืม
ครใครเป็นคมนาคมใครเป็น
ย
อ่ะเออ
คมนาคม
คมนาคมเหรอ
เออ
อ่า
เออท่าน
เนี่ยนะ
ใครนะ
พิพัฒน์รัชกิจประการ
อ่า
เออ
อ่า
ฝากด้วยเพราะท่านน่ะเป็นเชื้อสายคนใต้
อ่า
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 นะคนคนทางหาดใหญ่สงขลา
อ่า ครับผม
แหล่งตายไม่ชัด
อ่า
จัด
แน่นอน
เป้าหมายมีบา
ฝึกหัดเมื่อวานนี้
วันนี้
ขอให้พูดมากูร้องเป็นเพลงหมด
อุ้ย ทำไมจะฝากไปถึงรัฐมนตรีคมนาคมยังไงเออ
ฝากอย่างนี้ ว่าไหนๆก็เป็นรัฐมนตรี
ไว้ ว่าพรื้ว่าพรื้
อ่ะ เออ
ที่อยู่ทางภาคใต้
แรงแรง
ครับผม
แรงแรงแรง
นะครับควักไปกันนะครับ
อ่า
อ่า
รัฐมนตรีเนื่องจากว่าท่านเป็นคนใต้
อ่า
ครับ
แล้วก็มีคนใต้ไล่คนอยู่ในครม.
ปันพือ
อ่า
โดยเฉพาะรองนายกนี่ก็
เรา อืม
อ่า
ท่าน
อืม
บวรศักดิ์นี่ก็คนนั้นไง
ครับผม
อ่า
ควักไปกันนะ
อ่า
อ่า
คือทางลงภาคใต้เนี่ย
อ่า
อ่า
มันไม่ผ่านพระรามสองสักที
เออขอให้พระรามสองมันเสร็จภายในนี้ได้ไหมไม่น่าจะทันนะสี่เดือนเนี่ย
ต่อไป
เออ
เออ
จะไม่มีคำว่า
ฮะ
หนังไม่เหนียว
ฮะ
อย่าเลี้ยวเข้าพระรามสอง
เออเพราะว่างี้
ฮะ
เออ
ความหวังรัฐมนตรีคมนาคมก็เป็นคนใต้
ฮะ
อ่า
เออ
นายกก็เป็นมีประสบการณ์บริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่
ครับ
อ่า
อย่างน้อยที่สุด
อ่า
อ่า
เสร็จไม่ทั้งถนน
อ่า
อ่า
ก็สักฝั่งนึงก็ยังดี
ครึ่งหนึ่งไงรัฐมนตรีคือรัฐบาลครึ่งหนึ่งไงเสร็จแค่ครึ่งเดียวขาไป
เอา เอาฝั่งขาไปก่อนก็ได้
เออ
ขากลับไม่ต้องมา
ขากลับ
ไม่เป็นไร
ไปอ้อมนครปฐมก็ได้
เออ หรือหรือเสร็จครึ่งหนึ่ง
เออ
อ่ะครึ่งทาง
แบบตลอดทางมีร้อยกิโลเสร็จห้าสิบกิโลก็ยังดีเออ
อ่า อ่าเอา เอาสักแยกวังมะนาวก็พอ
เออ
ขอให้ประชาชนเนี่ย
ได้ครึ่งหนึ่ง
เดิน เข้าพระรามสองนี่อย่างอุ่น
เออ
สง่าผ่าเผย
ใจอย่างสง่าผ่าเผย
เออยังกุใจ
ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อก
เออ
ไม่ต้องแขวนพระ
เออ
เออ
ไม่ต้องดูดวงก่อนผ่านพระรามสอง
เออ
เออ
ก็เป็นใช้ได้นะครับ
เนี่ยนะ ก็ไม่ใช่ได้ก็
ใช้ได้แล้ว
นี่นี่นี่
เป็นใช่ได้เออนี่ดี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 
นะ
อันนี้
เออ
ฝากฝากไว้
นโยบาย
นโยบาย
เด้อท่าน
ฝากไว้
เออ
รัฐมนตรีคนใต้
ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้เออ
อ่ะ
อืม
สุดท้ายสุดท้าย
ครับ
ยังไง
มีเวลาคนละครึ่ง
เออ
เอ
เออเวลาคุณ
เขาให้เวลาสี่เดือน
่อสี่เดือน
เวลาสี่เดือน
เอ็ม โอ เอ
เอ็ม โอเอเออ
อ่าเอ็ม โอเอ มันมันเอ็ม
เออ
โอ เอ มันคืออะไร
เออ
เป็นบันทึกบันทึกเอ่อบันทึกข้อข้อ
เบม เออ
คืองี้
คล้ายๆข้อตกลง
อ่า
เอาจริงๆแล้วนะ
เอออ่า
ผมว่า
อืม
พอๆกันนะ
อ่า
อ่า
คือเลี่ยงบาลีถือเคล็ด
อ่า
อ่า
คือ
เพราะว่าอะไรรู้เปล่า
อ่า
เมื่อก่อนเซ็น เอ็ม โอยู
เอ็ม โอยู
อ่า
เมื่อก่อนเซ็นปฏิญญา
ก็หักหลังกัน
อ่า
เออ
เมื่อก่อนเซ็นสัญญา
อ่าอ่า
อ่า
และที่สำคัญ
อ่า
อ่า
ถ้าไม่ตายนะอันนี้ผมฝากไว้นะอาจารย์นะนางเหงานะ
อ่า อ่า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 
อ่า
ไปเป็นตั้งครม.ที่ไหนอะไรก็ตามเนี่ย
อ่า
ถ้าจับมืออย่างเงี้ยจับมืออย่างเงี้ย
อ่า
อ่าจับมือ
จับมืออย่างเงี้ยจับมืออย่าง
อ่าอ่า
จับมือ
เงี้ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยอ่า
เจ๊งทุกราย
มันไขว้กันเลยเออ
ผมเห็นครั้งแรก
เออ
อ่า
ตอนบรรหาร
เออ
ท่านบรรหารก็จับอย่างนี้
เออ ฮะ
อ่า
กับบิ๊กจิ๋ว
อ่า
อ่า
เสร็จแล้วก็แยกออกมาตั้งยุบสภา
อ๋อผมรู้แล้ว
ตั้ง
เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันก็คือว่าอ่ะ U เนี่ยคือมาจาก understand คือเข้าใจร่วมกันแต่
อ่า อ่าอ่า
อ่า
A นี่มาจากคำว่า
อ่า
agreement
อ่า
เ
agreement
เพราะฉะนั้น
ออ อ่า
อะไรก็แล้วแต่เซ็นอะไรก็แล้วแต่แหละ
ฮะ อ่า
อ่า
อย่าจับมืออย่างนี้
เอออันนี้
เพราะฉะนั้น
ก็คือมีเวลาสี่เดือน
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้เปล่า
มี
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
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 เพราะว่าครั้งสุดท้าย
เออ
ตอนที่ประกาศว่านายกอุ๊งอิ๊งพ้นจากตำแหน่งใช่ไหม
เออ เออเออ
อ่า
แล้วเขาก็ไปพบกันที่โรงแรมรอยัลปรินเซส
เออเออ
อ่า
ก็ไปจับมือกันอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นมีเวลาสี่เดือน
สี่เดือนเนี่ย
อ่า
เออ
นับนับตั้งแต่
อ่า
แถลงนโยบาย
แถลงนโยบาย
ก็คือตาม
ที่
ใน
ปกติ
สภา
สภา
เนี่ย
อืม
อ่า
ครม.เนี่ยหลังจากโปรดเกล้านายกแล้วก็
อ่า อ่า ครับ
อ่า
เสนอชื่อครม.
อ่า
อ่า
ก็นำครม.เนี่ยโปรดเกล้า
อ่า อ่า
อ่า
แล้วก็นำเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ถวายสัตย์ปฏิญาณ
พอถวายสัตย์ปฏิญาณตน
อ่า
ต่อในหลวง
เสร็จเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำงานนะ
อ่า
ยังยัง
ต้องมาแถลงนโยบายต่อสภา
แถลงนโยบาย
อ่า
การแถลงนโยบายต่อสภาเนี่ยคือแถลงฝ่ายเดียว
ฮะ อ่า
อ่า
ไม่มีการลงมติ
ไม่มีการลงมติ
อ่า
แถลงอ่านบรรทัดสุดท้ายจบ
อ่า อ่า
อ่า
ก็ปล่อยให้พูดกันไป
อ่า
อ่า
แต่เสร็จแล้ว
อ่
แต่เสร็จแล้วอ
อ่านบรรทัดสุดท้ายจบเนี่ย
า
่า
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลอภิปรายหรือเปล่าไม่เกี่ยว
อ่า อาจจะนับตรงนั้นเนี่ยเป็นวันที่หนึ่งเลยก็ได้
พูดจบ หนึ่งเลย
วันที่หนึ่งเลย
เออแล้วบวกไปอีกสี่เดือน
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นก็
เออ สี่เดือน
ปลายปลายเดือนพฤเดือนกันยายนเนี่ยก็
อืม อ่า
อ่า
จะเริ่มนับหนึ่งกันแล้ว
อ่าก็เป็น
อ่า
อ่า
ตุลาพฤศจิกาธันวาปลายมกรา
ปลายมก
อ่า
ครบสี่เดือน
รา
ครับ
เออ
จากนั้นพอยุบสภาเสร็จก็
อ่า
รักษาการ
รักษาการไป
เออรักษาการไป
ก็ต้องมีเวลาประกาศหกสิบวัน
อีก เออ
อ่า
ในการที่จะเลือกตั้ง
หกสิบวันในการเลือกตั้ง
ก็คือสองเดือนเ
อ่า
แล้วก็
ป็นหกเดือนละอือ
การรับรองสส
อ่า อ่า
ก็มีเวลาอีกประมาณสามสิบถึงหกสิบวัน
อ่า ก็
อ่า
อ่า
รวมแล้วประมาณสักแปดเดือน
ก็สักแปดเก้าเดือนอ่ะ
แปดเดือน
เก้าเดือนอ่ะ
พอพอประกาศสสแล้วก็ยังต้องนัดประชุมสภายังต้องอะไร
เออ อ่า
อ่า
อีกแถลงนโยบายใหม่
เพราะต้องรักษา
ใช่ใช่
ก็คือ
การไปจนถึงรัฐบาลใหม่
พอพอรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายจบนั่น
อืม ครับ
อ่า
แหละถึงจะเริ่มต้นก็เขาตีซะว่าประมาณเก้าถึงสิบเดือน
คือ
อ่า
คือยุบสภาแล้วก็ถือว่าเป็นรัฐบาลคนละครึ่งนะ
ครับ
อ่า
อ่า
ไม่มีอำนาจเต็ม
ไม่มีอำนาจเต็ม
ไม่มีอำนาจเต็มก็ต้องรักษาการไป
อ่า
ครับ
รักษาการ
เพราะฉะนั้นเขาเขาถึงบอกว่าอย่างนี้นะ
อืม
อ่า
ถ้าสี่เดือนทำดี
อ่า
อ่า
แล้วสี่วี
สี่ปีก็ไปต่อ
ไปต่อเ
ไปต่ออ่า
อ่าแต่ถ้าสี่เดือนนี้ไม่ดี
ออ อ่า
สี่ปี
อ่าก็สี่หมาแล้ว
เพราะฉะนั้น
เฮ้ย อย่าไปบอกอย่างนั้น
เพราะงั้นเวลาสี่เดือนเนี่ยต้องฝากครม.ทุกคน
อ่า อ่า
เออ
นะครับว่าทำงานให้
อ่า
ครับ
ดีแล้วอย่าไปลีลาเยอะ
เออ
อ่า
นะอย่าไปคิดเรื่องนโยบายมหภาคจุลภาคอะไรให้มัน
อ่าอ่า
ไม่ต้องไม่ต้องทำเลย
เสียเวลา ทำเลย
ทีนี้
ทำเลยเอ
ทีนี้
อืม
อ
รัฐบาลเนี้ย
ฮะ
อ่า
มันมีนิมิตอันหนึ่ง
ตอนก่อนจะมาตั้งรัฐบาลใช่ไหม
อ่า
ไอ้
เอ้ย
วันที่สี่กันยา
ที่ ที่ทำเนียบที่ข้าง
เออ
ก่อนก่อน
ทำเนียบอ่ะ
อ่า
ก่อนจะประกาศนายกคนใหม่
เออ
วันที่สี่แล้วนะ
นั่นแหละ
อ่า
เออ
เออ
อ่า
เห็นอะไรไอ้ข้างทำเนียบอ่ะรายการเรา
อ่ะ โอ้ข้าง
ก็
อ่ะตัว
ทำเนียบเนี่ย
เป็นนิมิตหมายแห่ง
เป็นนิมิต
เออ
การหลั่งไหลมาของเงินของทอง
หมายดี
เป็นยังไง
ของเงิน
เพราะเรามีตัวเงินตัวทองมากอดกัน
เออ
นี่
อ่า
ตัว ตัวเฮียเนี่ยนะ
เลย นี่เลยคานมาอย่างนี้เลย
อ่
อ่า
อืม
า
อ่า
อืมอืม
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็มากอดกัน
ว่าไง
เฮ้ยใจเย็นใจ
อ่า
กอดกันแล้วก็แยก
อ่า
อ่า
กอดกันแล้วก็แยก
กอดกันแล้วก็แยกเปรียบ
อ่า
อ่า
เสมือนว่าแยกคนละครึ่ง
อ่า
อ่า
ครึ่งหนึ่งเข้าสภา
อ่า
อ่า
อีกครึ่งหนึ่งเดินออกมา
เดินออกมาโอ้เพราะฉะนั้นมันมีกรอนใช่ไหม
อ่า มีก่อน
ใช่นะเขาบอ
อ่า
ฟ้าลิขิตขีดเขียนให้เยี่ยมเดิน
กว่า
อ่
เออ
เออ
า
เหี้ยมก็เดินหลงเพลินไม่สงสัยเอ
เอ
อ่า
อ
อ
เหี้ยมต่อเหี้ยมเจอกันก็บรรลัย
อ่า
เออ
เหี้ยมหนึ่งตายเหี้ยมหนึ่งอยู่ไทยคู่ฟ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คู่ฟ้าดิน
คู่ฟ้าดิน ท่านสมาชิกครับปิดประชุมครับ
ครับ
เย้
ไม่นับองค์ประชุมเลยเหรอครับ
ไม่นับแล้ว
ข้างทำเนียบ
ข้างทำเนียบ